จังหวัดร้อยเอ็ดครับสำหรับงานพิธีเปิดงานข้าวหอมมะลิโลกเทื่อที่ ยี่สิบห้า เป็นการยกระดับตลาดข้าวหอมมะลิในไทยครับ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาครับ ณ อ่างเก็บน้ำธวัชชัย ตำบลมะอือ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เพิ่นได้เป็นประธานเปิดงานเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกเทื่อที่ ยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ ซึ่งก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด จนฮอดวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการส่งเสริมศักยภาพข้าวหอมมะลิของจังหวัด และการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และการตลาดสินค้าเกษตรในพื้นที่ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการครับ ภาครัฐภาคเอกชน และกับประชาชนเข้าร่วมกันจำนวนมาก จังหวัดร้อยเอ็ดครับได้มีการจัดงานเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกเทื่อที่ ยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่างเก็บน้ำธวัชชัย เพื่อส่งเสริมข้าวหอมมะลิกับทุ่งกุลาฮ้องไห้ และกับผลักดันผู้ผลิตสู่ตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศ รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัด ซึ่งกิจกรรมครับประกอบด้วยการเจรจาการค้า การลงนาม เอ็ม โอ ยู นิทรรศการผลิตภัณฑ์ข้าว บูธสินค้าโอท็อป การแสดงวัฒนธรรม และแก่คอนเสิร์ต โดยได้เป็นการบูรณาการความร่วมมือจากภาครัฐ ภาคเอกชน และแก่ชุมชน เพื่อยกระดับข้าวหอมมะลิไทยสู่เวทีสากลครับ